สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะคุณยายนวลได้อยู่ร่มเงาใหญ่ชายคานะคะด้วยความเมตตาของคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่มอบให้นะคะ วันนี้ก็มีพิเศษท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านมาสร้างให้เลยนะคะ จะเป็น กันศาสตร์นะคะกันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์ใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังลง ไอลงสังกะสีอยู่นะคะสังกะสีสันไทยนะคะนี่นะคะ จะเป็นเทิบใหญ่เลยนะคะภาษาบ้านเราก็เรียกเทิบนะคะ นี่นะคะต่อเติมนะคะต่อเติมทางทิศตะวันตกนะคะนี่เพื่อการศาสตร์กันฝนนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่เมตตานะคะทั้งหมดนี้เลยนะคะ ท่านเมตตาทั้งหมดนี้เลยนะคะนี่นะคะ ท่านเมตตานะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวของท่านเจริญเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างทั้งในหน้าที่การงานนะคะการงานการเงินสุขภาพร่างกายก็ขอให้ท่านแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ด้วยความเมตตาของท่านนะคะแม่ควานก็ดีใจนะคะ แม่ควานก็ดีใจก็ถือว่าเป็นบุญของแม่ควานนะคะที่ได้ เจอท่านนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณเป็นคุณแม่นะคะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ มาโปรดปรานนะคะช่วยสร้างเทิบนะคะให้นะคะ นี่นะคะ ช่วยสร้างทำกันศาสตร์บ้านให้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะนี่นะคะ นี่นะคะคุณยายก็ได้อยู่ร่มเงาชายคาใหญ่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านเจริญเจริญนะคะคุณแม่คะ นี่นะคะแม่ควานก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะนอกจากคำอยากจะขอบคุณแล้วอยากจะขอบคุณอีกนะคะ อืม นี่นะคะคุณพระคุณเจ้าก็จะขอให้ ปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ไปณที่แห่งไหนก็ขอให้ท่าน ตลอดปลอดภัยมีแต่ความโชคดีมีชัยนะคะด้วยบุญกุศลของท่านที่ช่วยเหลือนะคะ ด้วยบุญกุศลของท่านที่ช่วย ที่ช่วยสร้างกันศาสตร์ให้คุณยายนะคะเป็นกันศาสตร์นะคะต่อเติมที่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ขวานก็ดีใจนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะกำลังลงนะคะ กำลังลงนะคะ นี่นะคะก็มีวันนี้ได้นะคะด้วยความเมตตานะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเมตตาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นคะแนนนะคะ นี่นะคะโดยจะ เฉพาะ กันศาสตร์นี้นะคะก็ แม่นะคะแม่ช่วยนะคะ แม่ช่วยเมตตานะคะ เป็นแม่ เอฟ ซี ที่ช่วยเมตตา ทั้งหมดเลยนะคะกันศาสตร์ทางนี้นะคะคะแนนของท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณแม่คะ คะแนนนะคะทั้งคะแนน ทั้งคะแนน เป็นคะแนนสละทรัพย์สละเวลาอันมีค่ามาช่วยเมตตานะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะคุณแม่คะ นี่นะคะรวยแล้วก็ขอให้รวยล้นฟ้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ
ว่าไงสิ่งนี้ใช่ไหม เอาไม่ว่าส่งไลน์
แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะแม่นางฟ้านางสวรรค์ที่เข้ามาช่วยเมตตานะคะสร้างกันศาสตร์ให้นะคะใหญ่มากเลยนะคะแม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ